มาที่ละครหุบพญาเสือกันบ้างค่ะ ความเข้มข้นในโค้งสุดท้ายนี้บอกเลยว่าพลาดไม่ได้แม้แต่ตอนเดียวนะคะ เพราะการต่อสู้กันไม่ได้มีแค่การบู๊ธรรมดา แต่ยังสู้กันด้วยวิชาอาคม ซึ่งนอกจากเสือยอดอ๊อฟชนะพลจะมีพลังที่แกร่งกล้าแล้ว ฝั่งเขี้ยวอ้น ณศรันย์ก็ทำพิธีอาบน้ำว่าน เพิ่มพลังยิงรันฟันแทงไม่เข้า ต่างฝ่ายต่างมีของกันแบบนี้สู้กันมันแน่นอน แต่เบื้องหลังอ้นถูกเพื่อนๆพากันแซวเลยว่า ความร้ายกาจนี้ดูเหมือนจะมาจาก inner หรือเปล่าคะเนี่ย
Inner กับ นิสัยจริงมัน
ไอ้ไม่ต้องเอาไป ไม่ต้องกลับ
โอเคโอเคโอเค
จริงๆช่วงข้างหลังเนี่ยจะมีการ เรามีวิชามากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเราจะได้สู้กับยอด เพราะว่าพี่ยอดเขาก็มีพลังของเขาอะไรอย่างเงี้ยครับ
จะมี ปล่อยของละ เพราะว่าเราได้ หนังหน้าผากเสือมาแล้ว แล้วก็ได้วิชาที่เสือภัยก็สอนมา
เนี่ยในช่วงนี้เดี๋ยวจะมีการปะทะกัน
ใช่ใช่เดี๋ยวจะเริ่มเจอมากขึ้น
ใช่ครับ
ติดตามมาต่อไปนะครับว่าบทสรุปของแต่ละตัวละครเป็นยังไงฝากติดตามด้วยนะครับหุบพญาเสือครับ
แซวกันขำๆแต่ในละครคืนนี้มีแต่ความเข้มข้นอย่าพลาดชมนะคะ
I want you to know ไม่ต้องกลัวฉันมองอยากให้เธอลองติดฉันดูสักที and you will love me. I just wanna know คิดเหมือนกันหรือเปล่ามันคงจะดีถ้าโลกนี้มีแค่เพียง just you and me อยากให้เธอติดฉันดู Oh yeah Oh yeah Oh yeah.